สบายดีทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เองคอยจะได้นำพาทุกคนขับรถยูถนนสามเสนไทยนั่นเองเ,องเนาะจะนำพาทุกคนไปเบิง้งสิ่งที่ยังคงหลงเหลือตั้งแต่สมัยบูหานตั้งแต่สมัยฝรัง่งเข้ามาปกครองพ้นเนาะว่ายังมีอันใดเนาะที่ยังคงหลงเหลือไว้ให้สำหรับคนรุ่นเกา่าเออรุ่นใหม่รุ่นหลังก็คือคนปัจจุบันนี้ให้เฮาได้ยังคงเห็น เรื่องราวประวัติศาสตร์และยังให้เราได้ซึกคอยเอาไว้ศึกษาความเปลี่นมาของศาสตร์ลาากันอยู่นั่นเนาะโดยจะเป็ยนยุบแถวบริเวณท่านน3 0สามแสนไทยเด้อทุกคนเด้อบรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นค่อยคๆา,ามแรงเนาะหลายๆคนก็กำเริงเ่งเวียกเลืกอก,การน,นั่นเองอ่าโดยจุดเริ่มต้นก็จะเริ่มตั้งแต่แถวบริเวณสีแง่สีหอมนี่เนาะ อ,อยู่ทางด้านหน้าของธนาคารพัฒนาลรานั่นเองโดยแยกทางกล้ามขวามือที่เขาจะขึ้นไปทางนั่นก็นคือจะออกไปใส่แค้มของเดอ้อหรือว่าจะเป็นท่านนวลสีฐานนั่นเองอแค้มของดอนจันนั่นแหละเนาะถ้าว่ามุ่งหน้าไปซื้อก็จะออกไปทางหอคอําเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้ก อยู่ทางด้านหน้าเนาะกัยังมีต้นไม้และยังมีวัดวาอาห้ามเนาะที่ยังหลงเหลือให้เห็นตั้งแต่สมัยฝรั่งทีเพิ่นเข้ามาปกครองอยู่ลาวฮั่นแล้วกัยังให้เฮาได้มาได้เห็นอยู่เนาะในปัจจุบันนี้แต่ว่ากัมีบางสถานที่เพิ่นก็นได้มีการบูรณะขึ้นมาใหม่แต่ว่ากัยังมีความเป็นเก่าแก่ให้เฮาได้เห็นอยู่บางส่วนเท่านั้นเองเด้อเดี๋ยวจะพาทุกคนขับรถไปบึง โดยแบบว่าเบื้องผืนๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าข่อยจะพาทุกคนไปลงเลกิกและไปเบิ้งในสถานที่ตัวจริงกันก่อนแต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะไปเบิ้งภาพบรรยากาศโดยรวมกันก่อนเด้อ บริเวณนี้ก็จะเปลีแยนซีเนกต้นคน้างคางของวัดอินแปลงเด้อทุกคนสิ่งที่ยังลงเหลือหเห็นก็คือจะเป็นต้นไม้เนาะนะก็คือจะเป็นต้นหัหำง้วบ่ทีิ่นเนอือเนาะแล้วก็อีกหนึ่งก็คือจะเป็นสภาพแวดล้อมเนาะก็คือนีตึกอ,อาคารบางบอนเนาะก็ยังเป็นรูปแบบเก่าแต่สมัยตะกี้อยู่นในที่เห็นอยู่และอีกอย่างก็คือจะเป็น คิดว่านะเนาะพื้นต้นไม้ตัวนี้อ่าบริเวณนี้จะปลูกตั้งแต่สมัยฝรั่งเข้ามาปกครองในยุคประมาณปีพันเรอยาพันเก้ารเนาะโดยประมาณเนาะต้นต้นไม้ชนิดนี้อ่าเพิ่นปลูกตั้งแต่แถวบริเวณหน้าวัดอินแปงเนาะไปจนฮอดอเส้นทางครูยางพุ่นแหละทุกคน บริเวณนี้สิ่งที่ให้เห็นก็นยังเป็นเหือนประชาชนเนาะยังจะเป็นหูบลักษณะแบบแต่เก่าให้เห็นอยู่เนาะก็คือจะเป็นแบบนี้เนาะก็คือทางกั้มขวามือที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้แต่ก็ยังมีบางบอนก็ได้มีการบูรณะขึ้นมาใหม่ให้เขาเห็นอยู่แล้วก็ยังลงเหลือความเป็น เรื่องราวก็เก่าเอาไว้ให้เห็นอยู่เนาะในบางส่วนเท่านั้นเองเพราะส่วนหลายแล้วเพิ่นจะได้มีการบูรณะขึ้นมาใหม่และก็สร้างปุ๊กขึ้นมาใหม่เนาะจุดประสงค์ของคลิปวิดีโอนี้ที่ค่อยอัดเอาไว้ก็เพื่ออยากจะเอาอบันทึกเอาไว้เป็นความทรงจำอันนึงงนอก,ก็็คือในปี2 0 0 1นี้วาสภาพ ใ nice. นนครหลวงไมงจัดบริเวณนี้มันเป็นแบบนี้แล้วอีก5ปีต่อนหน้าไปสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปซ้ำใดนั่นเองเนาะเพื่อจะบันทึกเอาไว้เป็นความทรงจำให้เฮาได้เบ่งในอนคตต่อนหน้าไปนั่นเองเนาะนี่ก็คือจุดประสงค์ของคลิปวิดีโอนี้ได้ทุกคนบริเวณนี้ก็จะเห็นไปเลยเนาะเห็นบอกมันจะมีบางตึกอาคารที่มนนีความเก่าเอาไว้แล้วก็จะมีต้นไม้เนี่ย ใหญ่แบบนี้ปลูกเอาไว้ที่ยังลงเรือไ้เฮาได้เห็นบริเวณทางด้านนี้ก็จะเป็นสามอาจจะเป็นซีแยกไฟแดงหน้าหอคำเนาะทางกล้ามขวามือนั่นไปก็จะเป็นหอพิพิธภัณฑ์สีสเกตเนาะนี่เนาะอยู่ทางกั้ามซ้ายมือสําหรับอยู่ทางกั้ามขวามือก็จะเป็นหอพิพิธภัณฑ์ผักแก้วนั่นเองเด้ออายุก่อกันขามเลยเนาะสำหรับท่านใดเนาะที่เคยได้มาเที่ยวลาวมาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทร์ นอกจากจะไป zoom ส,สถานท,ที่ประตูไซพระธาตุหลวงวิจัตน์แล้วก็คงจะได้มาแล้วก็พาดบ่ได้เลยที่จะมาชมภาพบรรยากาศความเก่าแก่ที่ยังลงเหลือไว้ให้เห็นก็คืออยู่ที่หอพิพิธภัณฑ์ศรีสเกตและหอพระแก้วนั่นเองเนาะบริเวณนี้ก็จะเป็นทางด้านของห้องหมอมโหสถนั่นเองเนาะจะอยู่ทางกล้ามขวามือเด้อว่าปัจจุบันนี้ ทางห้องหมอเพิ่นก็ได้มีการก่อกำลังสร้างห้องหมอตัวใหม่ขึ้นมาแทนเนาะ,ะก็คืออยู่ทางกั้มขวามือที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เนาะจะเป็นตึกอาคารที่เพิ่นเอาผ้าเขียวเอาสัก,กสีสีฟ้าแอมเมาไว้ฮั่นก็คือเพิ่นกำลังสร้างอาคารตัวใหม่ของห้องหมอขึ้นมาเด้อคิดว่าจะได้เปิดนำไส้ในวัยนี้แหละ เดี๋ยวหากว่ามีโอกาสเดี๋ยวคอยจะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศของแถวบริเวณห้องหมอแห่งนี้เนาะ,ะทางด้านหน้าที่เป็นห้านสีแดงนี่ก็จะเป็นศูนย์ฮอนด้าเนาะนิวจิปเซงนั่นเองถ้าหากว่าเขาไปซื้อขี่ไปซื้อลลยบนเลีเ้ยวนี่ก็จะเป็นออกไปทางวัดเจ้าแม่สี่เมืองหรือว่าหอหลังเมืองนั่นเนองเด้อหากว่าเขาเลี้ยวขวามาก็จะออกกลับไปที่บริเวณทางด้านหน้าของห้องหมอมะหงสดนั่นเองโดยคลิปนี้คอยจะพาทุกคนไปเบึง ทางด้านหน้าของห้องหมอมโหสดกันเนาะจะเป็นวิดีโอหรือว่าเป็นคลิปที่คอยจะพาทุกคนมาเบิงภาพโดยรวมกันก่อนเนาะคลิปหน้าคอยจะพาทุกคนลงไปเบิงภายในสถานที่ตัวจริงแล้วก็จะไปเบิงแต่ละจุดนั่นเองเด้อแถวนี้ก็จะเป็นบริเวณทางด้านหน้าของห้องหมอมโหสดเนาะ่วนอยู่ทาง้งก้ามขวามือเพื่อนก็จะเห็นเป็นบอนจอดรถใหญ่นั่นเอง ทางนี้เพื่อนกะอ้อมกับแพงสีฟ้าเนาะเอาสังกะสีมาอ้อมกับเพ่งกับแพงงั่้เพื่อนกะกำลังที่จะมีการก่อสร้างห้องหม้อตัวไม้ขึ้นมานั่นแหละเนาะส่วนทางด้านนี้เพื่อนกะจะนําเอาเป็นต้นไม้วิกมาปลูกใส่หากว่าเฮาเคีไปซื้อเลยโดยบลเลี้ยว้ายหรือเลี้ยวขวาก็จะออกไปใส่ตลาดนัดกลางคืนทางด้านหลังหองหอคําบริเวณส่วนส่วนสาธารณะของเจ้าอนุวงศ์นั่นเองสําหรับ ขอมูลอันใดที่คอยนําเสนอไปหากว่ามันบวึกบวต้องเนาะมาคำว่าคาจาใดที่มันบคักบวแนกะต้องกราบขอโทษขออาภัยน้ําทานผู้สมถูกทานด้วยเด้อหรือว่าทานสามารถแนะนําเข้ามาเพิ่มเติมได้นอะโดยการพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ในกล้องคปวิดีโอนี้เนาะบริเวณนี้ก็จะเป็นถนนสีฐานนั่นเองเนาะก็เป็นถนนที่ต่อมาจากแคมป์ของนั่นแหละเป็นถนนอันเดียวกันเลยเนาะ จะกระเป็นอีกส,อส่วนอีกส่วนหนึ่งเนาะก็จะเห็นขอเจ้าผู้คนมาออกกําลังกายมาลินต่างๆอยู่ในบริเวณนี้คือการหากว่าถานนได้มีการปิดการสัญจรแล้วเนาะบริเวณนี้กิจะเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะที่เิ่นเป็นอีกโซนเป็นคาเฟ่มานางลินมานางจิบกาแฟยอย่างต่างๆก็อยู่แถวนี้ก็มีคือกันเนาะขอเขอ้าใจเนาะทุกคนที่เข้ามาติดตามเลยครับสม หากปิดไปได้กอ็อย่าลืมกดติดตามให้เดยเนาะหรือว่ากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คอยในเด้อขอบใจหลายๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหนะ้าขอขอบใจ